ผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือ ทุกท่าน ก็ ยินดีครับท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นในหนึ่งหกอีกแล้วนะครับท่าน ก็เป็นแนวทาง สิบหก สิงหาคม ทุกครั้งทุกคลิปนะท่านก็เป็น แนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม เราไปชมกันเลยครับใบนี้ก็เป็นแนวทางท่านมหาโชติ เบ่งปันแนวทางหน่อย เด่นรอง แบ่งปันนะแบ่งปัน เด่น เด่นแปดรองหก เด่นแปดรองหก เบ่งปันสองตัวครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่สี่สิงหา ก็ขอบคุณทุกกำลังเจอกำลังใจนะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆเข้ามาเก่าๆแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วย ใบนี้ครับนะ หน่วยบนนะท่าน นี่ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยบน แบบ แบบหกตัว แนวทางที่ ผ่านๆมาก็มีหลุดบ้าง มีหลุดบ้างนะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ ท่าน ก็แบ่งปันสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้านะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าหกตัว ท่านก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สรุปแล้วก็ผ่านนะผ่านหนึ่งหลักหน่วยนะ ผ่านหนึ่งหลักหน่วย ไปต่อกันครับ ใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางยืนหลักร้อยนะ ก็เป็นแนวทางยืนหลักสิบแนวทางหลักสิบนะนะแบ่งปันแนวทางที่แล้วผ่าน ผ่านสี่นะ ผ่านสี่หลักสิบบนนะท่านไม่ใช่หลักร้อยนะเป็นแนวทางหลักสิบบน แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้าตัวก็ผ่าน ผ่านตัวเดียว ผ่านสี่ตัวเดียว หลัก สิบ บน แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชมนะก็ แบ่งปัน แบ่งปันห้า แบ่งปันเจ็ด แบ่งปันแปด แบ่งปันศูนย์ แบ่งปันหนึ่ง แบ่งปันสองนะท่าน ก็แบ่งปัน แบ่งปันหก ตัวแนวทางหลักสิบนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ยืนนะท่านยืน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เส้นหมี่ เส้นหมี่ครับท่าน แบ่งปันแนวทางสิบล่าง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ว แบ่งปันหกเจ็ดหนึ่งสี่สรุปแล้วนะ สรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็ผ่าน ผ่านสี่ครับท่านผ่านสี่ หลักสิบนะหลักสิบ แนวทางใหม่นี้ เจ้าของ ข้อมูลเส้นหมี่ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้ว เราไปชมกัน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ห้าเก้า สองนะ สี่ห้าเก้าสอง ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางครับท่าน แบ่งปันสี่แล้วก็แบ่งปันห้า แบ่งปันเก้า แบ่งปันสองนะ สี่ห้าเก้าสอง แนวทางสิบล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูล ที่ แบ่งปัน ไปต่อกันนะต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางเอทขะ แบ่งปันแนวทางบนหลักร้อย ท่านก็แบ่งปันสอง สี่เจ็ดเก้า แล้วก็ สิบเด่น หนึ่งสี่เก้า ส่วนหลักหน่วยสองสามห้าหก แปดเก้านะ ท่านก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยนะ ร้อยสิบหน่วย เอทขะนะท่าน เอทขะเจ้าของ แนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ก็แนวทางล่าง เอทขะ เบ่งปันสองห้า ห้าสองนะ เบ่งปันสองห้าห้าสอง ก็แบ่งปันสองคู่เป็นแนวทางนะ สองคู่ล่าง ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับ ใบนี้ เอกทัคคะอีกหนึ่ง ชุด สองตัวล่าง ท่านก็แบ่งปัน สี่ห้า จับคู่กับ สามหกสองนะ ก็แบ่งปันห้าหกห้าสามห้าสอง สี่หก และก็สี่สามสี่สอง แบ่งปันรวมหกชุดนะกลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย เอทัคคะ เอทัคคะ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้นะ สองตัวล่าง เบ่งปันคู่เดียวนะเบ่งปันคู่เดียวห้าสาม เบ่งปันคู่เดียวห้าสาม มหาโชตินะท่านแนวทางสองตัว สองตัวล่าง ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับล่าง ก็แบ่งปันดับ ดับศูนย์นะ ดับศูนย์ แนวทางที่แล้วก็ดับสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ ก็แนวทางดับ ดับล่างตัวเดียว ท่านก็แบ่งปันดับศูนย์หนึ่งตัวต่อไปครับใบนี้ วิ่งหลักร้อยสิบหน่วย ตัวเดียว แนวทางที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองนะแบ่งปัน แบ่งปันตัวเดียวสอง เป็นแนวทาง ในทางที่แล้วก็แบ่งปันหนึ่งก็ผ่านหลักหน่วยนะ หกพันหลักหน่วยห้าพันหลักร้อย ห้าพันหลักร้อยนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันตัวเดียวนะ ร้อยสิบหน่วย ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ขอบคุณ แนวทาง ต่อไปครับใบนี้นะ วิ่งตัวเดียวอีกหนึ่งใบ ร้อยสิบหน่วย ท่าน ก็แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันตัวเดียวศูนย์นะแบ่งปันตัวเดียวศูนย์ ท่านนี้ก็แบ่งปันสองสูตรนะสองสูตรวิ่งบน ใบนี้ก็แบ่งปัน ศูนย์ตัวเดียวนะแบ่งปันศูนย์ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์นะ แบ่งปันตัวเดียวศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากนะ แนวทางที่แบ่งปัน เราไปชมกันต่อนะชมกันต่อ ใบนี้ครับ แนวทางดับ สิบหน่วยล่าง แนวทางดับสิบหน่วยล่างนะ ก็ ท่านโกสัมพีนักคำนวณ เบ่งปันดับ ดับสี่นะดับสี่ เบ่งปันดับสี่ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วก็ดับศูนย์ผ่าน นะ แนวทางใหม่นี้ก็ดับสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง ท่านโกสัมพีนัก คำนวณเนาะ เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยครับ ท่านผู้ชมใบนี้ เวียงพิง สิบ บนแปดตัว แนวทางใหม่นี้ท่าน ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ สอง สาม สี่หก แปดเก้า ศูนย์หนึ่งนะท่าน แบ่งปัน แปดตัว เป็นแนวทางสิบบนเวียงพิงแปดตัวครับนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันนะท่านใบนี้ ก็ รวม รวมชุดสามตัวนะ ใบเอ็นกับท่าน ฝั่งซ้ายมือ สองท่านนี้รวมชนนะรวมชนชุดสามตัว ก็ แบ่งปันรวมชนเจ็ดชุดนะชนเจ็ดชุดนะ ท่านที่หนึ่ง ท่านที่สองนะสองท่านนี้ แนวทางชุด สามตัวชนศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด สองสามหก สองสามเจ็ด และก็เจ็ดสามหกนะเจ็ดชุดนะ ก็ชูนนะชูนเจ็ดชุดนะ ศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ด หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด สองสามหก สองสามเจ็ด เจ็ดสามหก ต่อไปครับใบนี้นะ ท่านนี้ก็ แนวทางดับหลักร้อย แบบตัวเดียวนะยังไงก็ขอบคุณมากนะ ก็แบ่งปันดับสี่นะแบ่งปันดับสี่ตัวเดียว ดับนะดับหลักร้อยนะ ดับร้อยนะ ก็แบ่งปันดับ ดับสี่นะ แนวทางที่แล้วก็ดับหกพัน ดับสามหลุดนะ ห้าศูนย์สามผ่านห้าศูนย์สี่ผ่าน หกเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ห้าเก้าแปดผ่านดับหลักร้อย ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางเอ้ยแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ วิ่งตัวเดียวร้อยสิบหน่วย ก็ ใบนี้ครับท่านนี้ก็ แบ่งปัน วิ่งตัวเดียวหลักร้อยสิบหน่วยอดีตผ่านนะ อดีตผ่านแนวทางใหม่ นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันสี่แบ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่นะ ร้อยสิบหน่วย ในทันที่แล้วก็สิบ ผ่านสิบบนสี่ สามสามหกก็ผ่านห้าศูนย์สามก็ผ่าน ห้าศูนย์สี่ก็ผ่านห้าเก้าสามก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่นะแบ่งปันสี่ตัวเดียว ก็ ขอบคุณมากครับนะแนวทาง ชมชมต่อครับท่านนะเราชมต่อ ใบนี้ ก็เป็นแนวทางดับ แนวทางดับล่างนะ อีกหนึ่งใบ ท่านนี้ก็ เบ่งปันดับ ดับเจ็ดนะ ในท่านที่แล้วก็ดับแปด หก สามสามหกดับเก้านะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเจ็ดนะดับ ดับรอสอนอนะดับร้อยสิบหน่วยนะ ดับร้อยสิบหน่วยนะไม่ใช่ดับสิบหน่วยล่างดับร้อยสิบหน่วย แบ่งปันดับเจ็ดนะดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ขอบคุณอย่างแห้งเลยนะ ท่านผู้ชมที่น่ารักเอ้ยท่านใดที่ได้ ผ่านได้เข้ามาแล้วก็ ขอบคุณนะอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับผมนะ ช่อศิลา คู่ล่าง ท่านก็แบ่งปันสี่ชุดนะ แบ่งปันเจ็ดห้า แบ่งปันเจ็ดห้านะ เจ็ดหกและก็ห้าสองห้าสาม ศีลา ล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันไปต่อกันนะท่านไปต่อ ใบนี้ก็ โต นะโต ชุดพิเศษ ก็แบ่งปันชุด หกห้าสี่ หนึ่งห้าหก หนึ่งเก้าสอง หกห้าสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งเก้าสอง แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง โตนะท่าน โตเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ หน่วย หน่วยสิบบนคงที่ห้าตัว สิบหน่วยบนคงที่ห้าตัวครับท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ คงที่นะศูนย์หนึ่งสาม หกเก้า ศูนย์หนึ่งสามหกเก้า แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณแนวทางจริงๆที่แบ่งปันนะ ในทันที่แล้วก็สี่หนึ่งนะผ่าน พันหนึ่ง สามหกก็ผ่าน ครบนะ ศูนย์สามก็ครบศูนย์สี่ก็ครบ เป็นแนวทางของที่ล่าง ท่านผู้ชมครับผมนะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะ คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม